คั่วแห้งๆไปเลยเนี่ยนะครับคั่วน้ำมันแห้งๆเนี่ยคั่วให้หอมเท่านั้นแหละ คั่วน้ำมันขลุกขลิกไม่ได้ใส่น้ำมันแล้วนะ คั่วไปให้หอมๆก่อนครับ นี่นะครับเคี่ยวมาประมาณชั่วโมงละ ใส่ไข่ไปแล้วนะครับปรุงรสละ ปรุงก็มีเพิ่มน้ำตาลหน่อยหนึ่งกับซีอิ๊วขาวซีอิ๊วดำเนาะ แล้วก็ ผงปรุงรสหน่อยนะครับเอาเข้มข้นขึ้นมานิดนึง จะใช้ผงปรุงรสหรือซุปก้อนก็ได้ครับซุปก้อนหมูเนี่ยเอาเข้มข้นแล้วก็เติมซีอิ๊วดำ เอาสีประมาณนี้ครับไม่ได้ดำมากเนาะ รสชาติก็ออกหวานๆเค็มๆไว้ก่อนแล้วก็หอมเน้นความหอม หอมเครื่องทั้งหลายนะครับหอมสมุนไพรหอมเครื่องเทศ เครื่องเทศเครื่องหอมนี่เลยข่าขาดไม่ได้นะพะโล้โบราณข่าเดี๋ยวไปเผาไฟให้หอมเลยนะครับ แล้วก็สามเกลอเนาะเตรียมไว้ รากผักชีกระเทียม พริกไทยเดี๋ยวบดเอา แล้วก็ ผงพะโล้ ผงพะโล้ตามชอบอะตามที่เราชอบเนาะกลิ่นไหน ไม้หอมไม้พะโล้ เดี๋ยวคั่วใส่หอมๆแล้วก็ปรุงด้วยน้ำตาลปี๊บน้ำตาลมะพร้าวนะครับ ส่วนผสมนี่วัตถุดิบก็มีหมู ซี่โครงหมู หมูสามชั้น แล้วก็สันนอกหมูนะครับ ใครไม่กินมันก็เลือกเอาตรงซี่โครงเอาตรงสันนอกแล้วกันไอ้สามชั้นนี่เดี๋ยวมาหั่นอีกทีนะอันนี้ก็ไปทำความสะอาดแล้วลวกน้ำร้อนมาหนึ่งครั้งนะครับลวกไล่ไขไล่มันไปก่อน นี่เป็นเต้าหู้แข็ง เดี๋ยวมาทอดเนาะทอดทั้งแผ่นนี่แหละทอดแล้วค่อยแบ่งหั่นแบ่งเนาะเขาจะได้ไม่อมน้ำมันดูดน้ำมันเนาะ ทอดทั้งแผ่นเลยแล้วก็แบ่งสี่ได้ ชุบชุบนี่ นะครับไข่วันนี้ใช้ทั้งไข่เป็ดไข่ไก่เลยครับเนาะต้มทีละ10กว่าเลย15เลยนะเนี่ย15 16ลูก ต้มมาสัก20นาทีตอนต้มก็ก่อนต้มมาใส่น้ำ น้ำส้มสายชูกับเกลือลงไปด้วยเนาะ จะได้เปลือกร่อนๆนะครับนี่ต้มมาไฟอย่างเงี้ย20นาทีแล้วก็หมั่นคนไปด้วยเพราะว่าให้ไข่แดงเขาพยายามอยู่ให้ไข่แดงเขาอยู่ข้างกลางไง คนไปเรื่อยๆแต่นี่ได้แล้วครับ20นาทีแล้วเดี๋ยวเอาไปน็อกน้ำเย็นแล้วก็ ทอดทีละแผ่นนะครับเต้าหู้เนาะทอดเต้าหู้ให้เหลืองๆก่อน นี่ครับเต้าหู้ทอดเองแล้วก็ได้ประมาณนี้เนาะเดี๋ยวเราไปหั่นที่หลังนะหั่นใส่ตอนที่ นู่นนะครับต้มเคี่ยวพะโล้ให้ได้ที่ก่อนเนาะมันจะได้ไม่เละนะครับ เอาให้กลิ่นข่าออกหอมๆเลยนะเวลาต้มลงไปเดี๋ยวหอมข่าด้วยพะโล้โบราณก็หอมข่ามากๆเลยแหละ นี่ข่าแก่ๆนะ อันนี้มันอ่อน หาแก่ๆมาใส่ชิ้นนึง ต่อไปก็สามเกลอนะครับ เป็นธรรมดาอาหารไทยเลย กระเทียม พริกไทย รากผักชีนะครับ บุบเข้าไป อันนี้เราจะบุบไม่ต้องละเอียดมากนะครับ เอาพอแหลกๆก็เดี๋ยวเราจะไป คั่วให้หอมก่อนนะครับ เนี่ยครับ แหลกขนาดนี้พอแล้ว ไม่ต้องแหลกละเอียดเนาะ เดี๋ยวเวลาเคี่ยวไปเรื่อยๆเขาก็หายไปเองหอม ก่อนที่จะ ลงสามเกลอก็นี่ครับ ไม้หอมเนาะ อบเชยโป๊ยกั๊ก คั่วให้หอมสักหน่อยก่อนเนาะ แล้วก็ค่อยคั่วสามเกลอตามเลยด้วยกันเลย นี่เป็นข่าแก่ครับ เราเผาแล้วล้างมาให้ดีๆเนาะ ใส่ไปเยอะๆครับ หอมดี อันนี้มันแก่มันมีน้อย จะได้กลิ่นหอมข่านี่พะโล้โบราณนะครับเนาะ ส่วนนี้เป็นข่าไม่แก่มาก ข่าอ่อนหน่อยก็ใส่ไป คั่วแห้งๆไปเลยเนี่ยนะครับ คั่วน้ำมันแห้งๆเนี่ย คั่วให้หอมเท่านั้นแหละ คั่วน้ำมันขลุกขลิก ไม่ได้ใส่น้ำมันแล้วนะ คั่วไปให้หอมๆก่อนครับ ข่าเผา ไฟอ่อนๆนะ ผงพะโล้ คั่วไปด้วยกันครับ หอมๆนะครับ แล้วก็จากนั้น ได้เครื่องหอมๆแล้วก็เร่งไฟนี่เลย นี่ เครื่องนี้จะหอมมากเลยครับเนาะ เอาหมูลงคั่วเลยครับ ชิ้นใหญ่หน่อยเนาะ รับประกันความหอม หอมจัด หอมสุดๆ แต่สูตรนี้จะไม่ได้เคี่ยวน้ำตาลไหม้เนาะก็เติมน้ำตาลปกติแล้วก็ใช้ซีอิ๊วดำนะครับ มันมีอีกแบบนึงก็คือเคี่ยวน้ำตาลไหม้ไปด้วยแต่ขี้เกียจเคี่ยวเนาะเราคั่วเครื่องหอมไปแล้วเนาะ ใส่กันนี้ก่อนเดี๋ยวเปลี่ยนลงหม้อนะนี่เราเตรียมถ่ายลงหม้อเนาะนี่นะครับเคี่ยวน้ำตาลในนี้ก็ได้ น้ำตาลปี๊บน้ำตาลมะพร้าวนี่แหละ เคี่ยวไปเลยครับ เคี่ยวในหม้อรอเลยอันนี้ เดี๋ยวก็ดำเข้มนะครับ หม้อร้อนๆ ไหม้นะไหม้เนี่ยแหละให้น้ำตาลไม่ไหม้นี่แหละคือเคล็ดลับของพะโล้โบราณอีกอันหนึ่ง น้ำตาลไหม้ติดหม้อนี่แหละแล้วก็ใส่น้ำลงไปเนาะ <laughs> เอาสีจากน้ำตาลไหม้นะแต่บางทีมันก็ไหม้เกินเราคุมไม่ได้ก็จะไม่ค่อยดีเนาะก็เอาแค่ แบบนี้ครับเปลี่ยนสี ให้เปลี่ยนสีพอ ถ้าไหม้จัดเดี๋ยวผม ไหม้ก้นหม้อด้วยนะครับ เอาละทีนี้เราก็ เอาหมูลงครับ นี่ก็ถือว่าได้น้ำเคี่ยวพะโล้แล้วนะครับเดี๋ยวปรุงเพิ่มเนาะ ต้มไปเลยแบบนี้ ใส่ไปก่อน1 ขวดและน้ำท่วมหมูก่อน อย่างที่เอาออกก็คือเนี่ยครับมันจะลอยหน้าไว้นะมันก็จะลอยหน้าขึ้นมาเองเนาะซ้อนออก พวกมันของหมูมันของต่างๆนานาแล้วครับ นี่เราใส่เต้าหู้ทอดนะครับเนาะ เต้าหู้ทอดที่เราทอดไว้แล้วนะใส่แล้วก็ตุ๋นไฟเบาๆอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับชิ้นจะโตหน่อย ไฟอ่อนๆนะเต้าหู้เขาจะดูดซับน้ำซุปเข้าไปนี่อร่อยมากนะครับตอนนี้แต่ว่าเดี๋ยวใส่สักพักเดี๋ยวเรามาคอยช้อนด้วยนะเพราะว่าเราทอดเขาจะมีมันอยู่เนาะเต้าหู้เนี่ย เราคอยช้อนมันออกไปสักรอบหนึ่งนะครับ